ผู้หาเสียนั่นแหละ
อาจารย์มีซื้อครับบางนี้ครับ ได้ซื้อครับได้ซื้อไป
นครหนองคายนครหนองคาย
โอ้นครหนองคายนี่ฮะ <laughs> นครหนองคายครับ
นี่จุดย้ำเด เย้คนหลังมาสาบเลย
ทีมงานหนุ่มภูเก็ตครับบวกหนองสวรรค์
ทีมงานเปลี่ยนซื้อทีมงานใหม่เด้อ เรายี่สิบสี่บาง
นี่ครับท่านอบตเสี่ยงเป็นไงครับบังไฟจากบังครับพัน ไม่ไม่
พันจะบังเหรอว่ามันสาม
สามบังแล้ว
สามบังเนาะ พอผ่านบัง
โอ้นี่แหละครับ
สาม
สามร้อยสี่สิบครับ
สามร้อยสี่
สามร้อยสิบห้า
ภูเจ็ด
อืมหนุ่มภูเจ็ด
สบายใจสามร้อยสามสิบลูกภูเจ็ด
นี่ครับ ชุดใหญ่ครับเนี่ย
เขาย่ำมาเพิ่น เมื่อนี้ว่ากันบ้างไหม
อืม
พอบ้าไว้แต่ปลาสั่งไม่รู้สึกว่าเก่ง
ล่ะเพราะพี่หนึ่งเพิ่นบ่ไหว
ครับนครหนองคาย นครหนองคาย
ไอโอวีตัว ฮะ เออ อหย่าง เอากูบอกไอ้หมีบอกมึงเหรอหมี ผมไม่เพิ่น
มาอยู่ครับเบามาอยู่ครับซับสุวรรณ
ครับครับ
นายแก้มดำหนักครับ
หาสิบห้าเจ็ดสิบห้า
หมดแล้ว
สองหกขาครับคุณนายแก้มดำ เริ่มมาเบาแล้วครับ เอา สองร้อยห้าสิบพันครับซับส่วน เสียงลำโพงอยู่ไกลอยู่ครับ
อยู่นี่ก็ได้ตัวกันดีกว่า โอ้โห อุดออกมาอย่าง
สองร้อยแปดสิบพันไป
สามสิบห้าสิบ
พรกุตตากลับมาช้าลง กลับมาช้าลงครับนครหนองคาย ร้อยเก้าสิบพันไป สามร้อยยี่สิบพันครับซับส่วน สบายสบายครับซับสุวรรณ น้องนาเดือ สามแปดแปดครับซับสุวรรณ บังหมื่นครับ ท่านสจเอฟ นครหนองคายดีอยู่
น้องไม้เดียนะไปรวมลบพอดีเตรียมตัวครับน้องไม้เดีย แต่เจอผลเรื่องน้องไม้จะมาบ้างต่อไปพอสีวิไลสองห้าศูนย์
ทานนั่นวะ
พอสีวิไลครับห้าสิบ
เลี้ยง น้องอีเหลี่ยมทาน
ขอให้
น้องอีเหลี่ยมจับฟ้า
ปอศรีวิไล
หน่อยครับ หกสิบเป็นไปก้อนความปูตา เอลงแล้วครับของนครหนองคายครับเวลา สามร้อยสิบห้าวินาทีนครหนองคาย
สามหนึ่งห้าครับนครหนองคาย
พอสีไล่ลักลากมาอยู่ครับไปที่ลงมาครับพอสีไล
บางไงบางไงบางเงา เม็ดแปดเม็ดเก้า
น้องมาเดียสมาธาวิ่งหนักเลยครับน้องมาเดียเอาลงเลยครับเมืองมหาครับเก้าสิบสามร้อยแล้ว
เราไปคิดอยู่หันบางนี้ออก บางนี้ออกออกไปว่าสามร้อย
อยู่ในสายขึ้นไปครับเมืองมหาครับเก้าสิบสามร้อยแล้วเก้าสิบเดีย
ด้านนั้นบางสุดท้าย
และกระนุมต่อด้วยน้องมา
บ่บอมบ่บอมด้วย
บวกคู่กันครับ
น้องมา
เก้าสิบ
บ้านยังก่อนน้องบักยับนี่
ครับมาอยู่ครับพรกุตา
มาเปลี่ยนเด็กใส่เด็กไปได้อยู่เด้อ
ลงแล้วครับพรกุตาครับเวลา สองร้อยหกสิบห้าวินาทีนครกุตา
สองหกห้าครับพรปูตา
มันฝืนตอนนี้
กำลังเลี้ยวไป
ครับ มันก็เลยบอลตอนเนื่องแล้วพี่น้องนะครับ